คุณเคยสงสัยไหมเวลาเราเล่น Facebook อะ พาดหัวข่าวอะ คือมันต้องการให้เรา คลิกเข้าไปดูข่าว มันก็เลยต้องพาดหัวข่าวให้น่าสนใจ ผมเจอมาเหมือนกัน สลด รถรับส่งนักเรียนเบรกแตกพุ่งชนเสาไฟฟ้าดับสองที่เหลือติดหมดสว่างเหมือนเดิมเอ้า ตกลงไม่มีคนตายเว้ย มีแค่เสาไฟฟ้าดับเฉยๆมันมีสามข่าว มันมีสามข่าวนะ ข่าวที่สองไปเจอมา หนุ่มข้างเห็นปะมันจะจั่วมาแบบโหแม่งน่ากลัวว่ะหนุ่มข้าง โทรไปซื้อหวยกับเจ้ามือไม่ยอมรับบุกแทงถึงบ้านสองตัวบน ร้อยคูณร้อยอ่ะสรุปไม่มีอะไร ข่าวสุดท้ายจริงๆมีข่าวกีฬาด้วยมีเหมือนกัน นักกีฬาปีนเขาทีมชาติประกาศขอถอนตัวออกจากการแข่งขัน เนื่องจากรอบต่อไปเป็นรอบตัดเชือก ใครมันจะไปกล้าเล่นวะ แทนที่จะบอกรอบน็อกเอาท์ อะไรก็ว่าไปถูกไหม
ผับบาร์ไหนอยากดู standupcomedy แบบฮาๆติดต่อยืนเดี่ยวได้เลยพาผมไปเล่นฮามาก